รวบรวม หก เทคนิคในการซื้อเครื่องมือสอง รับรองดูจบ หก เทคนิคนี้ไม่พลาดแน่นอนไป อ่าสวัสดีครับผมพบกันแล้วนะครับกับผู้อ่านแม่ของผมนะครับผมได้รวบรวม หก เทคนิคครับผมมาให้ทุกคนนะผมนะในการซื้อเครื่องมือสองแบบไม่ต้องเสียได้เงิน ไม่ต้องเสียใจในภายหลังนั่นเองครับผมนะครับข้อแรกไม่ได้กลัวนะครับเราต้องมีเงินนะผมเพราะว่าเดี๋ยวนี้ครับเครื่องมือถือนะผมหรือว่า iPhone หรือว่ามือถือรุ่นต่างๆเนี่ยมันราคาค่อนข้างสูงครับผมนะครับเราจะมีเงินอย่างเดียวนะผมก็ต้องมีความรู้ด้วยในการซื้อนะผมมาชนกับข้อสองครับที่ผมกำลังจะบอกต่อไปเลยคือ เราจะซื้อเครื่องสักเครื่องนึงครับผมเราจะเน้นแต่ว่ารุ่นใหม่ล่าสุดครับผมเราต้องซื้อเครื่องที่นะเหมาะสมกับเราแล้วก็เหมาะสมกับเงินของเรา มันจะได้คุ้มค่าคุ้มราคาผมยกตัวอย่างครับบางคนนะต้องไปซื้อเครื่องนะผม iPhone สิบห้า Pro Max เลยเพราะว่าเพื่อนใช้แต่เราซื้อมาเนี่ยเราไม่ได้ถ่ายงานเลยไม่ได้ใช้ข้อดีของเครื่องเลยเรามาแค่โทรเข้าออกเล่นไลน์นะ Facebook ถ้ามีเงินอ่ะไม่น่าเกลียดเลยครับผมแต่ถ้าต้องไม่ผ่อนนะครับอันนี้ครับผมเป็นห่วงนี่คือออกมาบอกแบบตรงไปตรงมานะผมอ่ะข้อที่สามก็คืออะไรครับผมที่มาครับผมนะไม่ใช่ว่าเราซื้อนะครับเน้นแต่ถูกอย่างเดียวบางทีเห็นคนโพสต์นะเฮ้ยถูกกว่าตลาดเลย สามพัน สี่พัน มั่งเฮ้ยของใหม่ทำไมราคาแค่นี้ไปซื้อครับผมโดนโจรหลอกนะเพราะฉะนั้นก่อนซื้อครับต้องเช็คที่มาของของครับผมหรือเช็คร้านหรือเช็ค Facebook จริงๆว่าเขาอ่ะเป็นโจรหรือเป็นมิจฉาชีพไหมเพราะว่าคนโดนหลอกค่อนข้างเยอะอ่ามาถึงข้อสี่นะผมนะครับถ้าเราไม่มีความรู้นะผมแนะนำเลยครับผมซื้อเครื่องแบบไม่ถูกการแกะเออคงมองกลับไม่มีความรู้จะรู้ได้ไงว่านะซื้อเครื่องแบบไม่ถูกการแกะทำยังไงนะผมนะผมอธิบายให้เลยว่าเครื่องนะครับรุ่นใหม่ๆนะผมนะว่าเครื่องที่ไม่ถูกการแกะนะส่วนใหญ่แล้วครับเวลาเราบีบจอนะผมมันจะแน่นๆเลยนะผมบีบมันจะไม่ขยับแบบขยับเยอะนะหรือถ้ามีการแกะมาแต่ว่าประกอบแบบเนียนนะอีกอย่างนึงที่เรามองเห็นก็คือนะผมน็อตตูดน็อตตูดในการไขเนี่ยยังไงก็ดูออกครับผมแล้วคนสงสัยอีกว่าเอ้าตาเราจะเห็นไม่ใช่กล้องจะเห็นได้ไงผมจะบอกว่าจริงๆแล้วนะครับสมาร์ทโฟนนี้ครับถ่ายรูปน็อตตูดนะแล้วก็มาขยายข้างนอกนะครับสามารถที่จะเห็นรอยแกะได้เลยเพราะฉะนั้นตรงเนี้ยนะครับสามารถที่จะรู้ได้เลยว่าเครื่องถูกการแกะมาหรือเปล่าอ่ะมาถึงข้อที่ห้านะผมนะครับอันนี้สำคัญจริงๆนะผมไม่ว่าจะเราจะซื้อเครื่องจากเพื่อนนะผมจากกลุ่มจากเฟซหรือจากเว็บช้อปปิ้งออนไลน์หรือจากร้านค้าอะไรที่ต่างๆก็ตามขอประกันนะผมอันนี้สำคัญมากๆผมผมยกตัวอย่างให้ฟังนะสมมติว่าลูกค้าซื้อจากร้านหวกนะผมร้านหวกเนี่ยเครื่องมือสองเนี่ยมีประกันสามเดือนใช้ไปเลยสมมติว่าตอนที่ขายออกไปเนี่ยมันดีๆทุกอย่างเลยใครจะไปรู้ว่าผมนะใช้ไปสองเดือนกว่าอยู่ดีมีปัญหามีปัญหาแบบว่ามีปัญหาอยู่ดื้อๆอย่างนั้นอ่ะก็เอากลับมาเคลมทุกคนยังไม่เสียตังค์ฟรีกลับมาเคลมก็ไม่ต้องเสียเงินนะผมแล้วก็เปลี่ยนเครื่องใหม่ให้หรือจะคืนค่าใช้จ่ายหรือจะเทรดเป็นรุ่นอื่นไปอันนี้ก็ดูแลให้แต่ทุกคนอ่ะไปซื้อเครื่องกันเองนะซื้อจากเพื่อนไม่ได้ขอประกันเลยเอาเพื่อนบอกตอนขายไม่ได้ดีอยู่เลยคราวนี้เกิดเรื่องทะเลาะกันอีกเพราะฉะนั้นก่อนทำการซื้อขายคุยกันให้จบครับขอประกันไปเลยเจ็ดวันสิบสี่วันอะไรก็แล้วแต่แต่ถ้าร้านค้าก็มีประกันหนึ่งเดือนสามเดือนแล้วก็ว่ากันไปหรือถ้าเป็นเครื่องใหม่ก็ต้องมีประกันศูนย์อันนี้คือสบายใจแน่นอนอ่ะอย่างสุดท้ายนะผมนะครับผมซื้อกลับไปแล้วเนี่ย กลับมาที่บ้านนะผมเสียบโปรแกรมนิดนึงโปรแกรมสายยูทูบที่ผมสอนให้เสียบเลยแล้วดูว่าเออตรงกับ condition ที่นะผมพ่อค้าบอกไหมเพื่อนบอกไหมหรือพ่อค้าในกลุ่มเนี่ยหรือร้านค้าเนี่ยบอกไหมว่าไม่เคยเปลี่ยนอะไรเลยหรือถ้าเขาบอกว่าเฮ้ยเคยเปลี่ยนแบตเตอรี่มานะเคยเปลี่ยนจอมานะเคยเปลี่ยนกล้องมานะเป็นอะไรแท้อะไรเทียบอะไรเขาว่ากันไปถ้าตรง condition อันนี้ก็คือรับได้แต่ถ้านอกเหนือจากนั้นเราคุยกันแล้วเราดีลกันแล้วถ้ามันนอกเหนือจากนั้นเราก็ไปคืนเขาไปเคลมเขา สรุปสุดท้ายนะที่ออกมาบอกนะทั้งหกข้อคือหัวเก็บรวบรวมมาแล้วอยากมาบอกทุกคนจากใจจริงๆเพราะว่ามีหลายคนนะซื้อเครื่องแบบไม่มีความรู้เลยหรือบางคนนะซื้อเครื่องแบบว่าเห็นแต่ของถูกใช่ไหมโดนหลอกใช่ไหมหรือบางคนเนี่ยซื้อเครื่องเพราะว่าเพื่อนใช้อันนี้คือแบบว่าสิ้นเดือนมาเราต้องมาจ่ายมาผ่อนนู่นนี่นั่นนะอันนี้คือเตือนสติเพราะว่านะครับมันเหนื่อยจริงๆนะอันนี้ก็นะผมถ้าใครชอบครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผม YouTube Facebook TikTok แล้วก็ ไอ จี แล้วถ้ามีข้อที่เจ็ดข้อที่แปดข้อที่เก้าข้อที่สิบบอกผมหน่อยพิมพ์ข้างล่างเลยแล้วหัวจะมาคิดต่อยอดว่าเออว่ะหัวลืมคิดไปงั้นไว้เจอกันคลิปหน้าหัวแม่ไปก่อนครับผมเป็นห่วงนะทุกคน สวัสดีครับ